แต่ตรงนี้เรามาเดินทีหลังเนี่ยก็แก้ปัญหาไปตามสภาพพื้นที่นะครับผมด้านล่างนี่คือไปหาเต้ารับไฟฟ้าและสวิตช์ตรงนี้เข้าแยกเข้าในห้องนะครับ กรอบคีบแบบนี้นะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนของเรานะครับว่าจะเอาเข้าช่องไหนออกช่องไหนตามความเหมาะสมตามหน้างาน สามเส้นนะครับก็ความยาวแค่สี่เมตรนะครับทำสายให้มันตรงๆแล้วก็สอดเข้าไป ก็สำหรับการเจาะเนี่ยดอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งเจาะทะลุไปสองด้านเพราะว่าฝั่งโน้นมันจะกระเทาะนะครับ ครับ รถช่างก็จะประมาณนี้นะครับ ขนท่อ ครับผมก็ วันนี้นะครับไปซื้อของมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการติดตั้งกันครับผม ก็ขนเครื่องมือลงจากรถนะครับ ไปไว้ในบ้านเลย นี่อุปกรณ์ครบแล้วนะครับเดี๋ยวเริ่มเลยครับผมก็จุดนี้นะครับ เราจะเดินท่อเนี่ยปกติจะเดิน ชิดผนังตรงนี้นะครับด้านข้างผนังเนี่ย ก่อไปตรงโน้นเลยแต่ว่าเนื่องจากว่าการทำเพดานตรงนี้นะครับ เพดานตรงนี้ห่างจากขอบผนังปูนตรงนี้ครับ แค่นิ้วเดียวนะครับถ้าเราเจาะตรงนี้มีโอกาสแตกนะปูนด้านบนนะครับเพราะฉะนั้นผมจะยึดกับซีไลน์นะครับนี่เป็นแนวซีไลน์ นะครับ เอาท่อยึดบนเพดานไปเลยนะครับ คือมันต้องตามหน้างานนะครับ ว่าเราจะทำอย่างไรก็แก้ไขตามหน้างานไปความจริงระบบไฟเนี่ย เขาจะต้องติดตั้งก่อนทำฝ้าทั้งหมดนะครับเพื่อ ความรวดเร็วแล้วก็ความสวยงามด้วยแต่ตรงนี้เรามาเดินทีหลังเนี่ยก็แก้ปัญหาไปตามสภาพพื้นที่นะครับผม ใช้สกรูปลายสว่านหนึ่งนิ้วนะครับจะได้เจาะทะลุแผ่นยิปซัม นะครับ นะครับเดินลัดไปตรงนั้นเลย ได้อยู่ตรงนี้ คือตำแหน่งนี้จะเจาะสายไปข้างนอกนะครับ ใช้โฮซอนะครับเจาะรู นี่ ใช้ดอกโฮซอนะครับเจาะให้ทะลุไปข้างนอกนะครับผมก่อนอื่นนะครับ เราจะทำการยึดแคมป์ก้ามปูนะครับเนี่ยนะตามแนวท่อเนี่ยไปจนสุดตรงนู้นเลยนะครับแต่ว่าก็จะไอติดกล่องแยกสายตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อ เนี่ยเป็นหลักนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมใส่ connector ก่อนครับผม ตรงนี้มันมีรอยอยู่แล้วนะครับเราก็ ขูดตัดเอาครีบตรงนี้มันออกนะครับเพื่อให้ ใส่ง่ายนี่นะครับมันจะมีครีบมันอยู่รูตรงนี้เขาก็ทำมาพอดีนะครับแต่ว่ามันจะติดครีบนิดนึงนะครับ โอเคนี่ประกอบครีบแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบหรือว่าการวางแผนของเรานะครับว่าจะ เอาเข้าช่องไหนออกช่องไหนนะครับตามความเหมาะสมตามหน้างานครับผม เดี๋ยวเราจะทำการยึดกล่องต่อสายตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะประมาณนี้ นะครับตรงนี้เป็นสายเมนเข้านะ ต่อจากตู้คอน sumer ตรงนี้ก็ต่อไปจ้ำเครื่องซักผ้านะครับไปหาปลั๊กต้อนรับเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็ไปยังห้องเก็บของนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าเอาตามความเหมาะสมตามหน้างานก็แล้วกันนะครับ เอ่อตรงนี้ในการเจาะนะ ใช้สกรูปลายสว่านแบบนี้นะครับนี่นะเราไม่ต้องเจาะรูนำศูนย์ไม่ต้องใช้ดอกสว่านนะครับ ดูนะครับผม นี่สามารถเจาะได้เลย ไม่ต้องใช้ ดอกสว่านนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหม สกรูปลายสว่านนะครับ เสร็จแล้วนะครับ สกรูปลายสว่านนะครับถ้าเป็นตัวสีทองแบบนี้นะ จะดีมากเลยนะครับคมมากเข้าง่ายนะครับ สามตัวก็ได้ละนะครับผม ก็ถือว่าโอเคละสามตัวนะ เสร็จแล้ว ก็จากนั้นนะครับเราจะยึดแคมป์ก้ามปูเดินตามแนวเหล็กตรงนี้เลยนะครับนี่ ก็ใช้ สกรูปลายสว่านนี่แหละครับผมเจาะไปทีเดียวเลยนะครับจะได้ไม่ต้อง นำศูนย์อะไรเลยนะครับ ก็ระยะตรงนี้นะครับ ประมาณสัก แปดสิบถึงเมตรก็ได้นะครับสำหรับท่อนะครับในการยึดแคมป์เนี่ยวันนี้ลืมเอากระเป๋าคาดเอวมานะครับ ก็แก้ปัญหาตามหน้างานไปนะครับใช้ถุงพลาสติกนี่แหละใส่ไว้ตรงนี้นะครับ จะได้สะดวกไม่ต้องลงบันไดหลายรอบ ครับผมก็ สำหรับตรงนี้ที่เรา ติดกล่องแยกสายไปแล้วนะครับแล้วก็ผมติดแคมป์ก้ามปูไปจะถึง ตรงห้องเก็บของแล้วนะครับสังเกตนี่ตามแนวเหล็กบนหลังคาข้างบนเลยนะครับ นี่ ระยะก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ คือเอาตามหน้างานนะไม่ได้ฟิกว่าต้องเป็นหนึ่งเมตรนะครับจะแปดสิบก็ได้ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับก็เดิน ตามแนวเหล็กมาตรงนี้เลยพอมาถึงตรงนี้นะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้มันจะมี ตรงนี้ต้องติดกล่องแยกสายไว้นะครับเพื่อติดตั้งสวิตช์และเต้ารับตรงนี้หนึ่งตัวนะครับสำหรับเปิดไฟในห้อง แล้วก็แยกเข้าไป หาเต้ารับไฟฟ้าในห้องนะครับในห้องเก็บของตรงนี้แหละครับผม แนวท่อนะครับนี่ผมก็จะติดกล่องแยกสายไว้ตรงนี้นะครับด้านล่างนี่คือไปหาเต้ารับไฟฟ้าและสวิตช์ตรงนี้เข้าแยกเข้าในห้องนะครับ เห็นไหมครับเราก็ ดูง่ายๆตามนี้เลยนะครับเข้าใจกันง่ายๆเลย ถ้าคนที่ชำนาญแล้วนะครับเขาก็จะ ทำทำแบบรวดเร็วไปเลยนะครับแต่ถ้าเรายังไม่ชำนาญเราก็ค่อยๆทำไปนะครับไม่ต้องรีบ นะครับทำบ่อยๆมันก็จะเกิดความชำนาญขึ้นเองนะครับผม ก็ กล่องต่อสายตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็ ยึดแคมป์นะครับ ไปยังเตารับไฟฟ้าของเครื่องซักผ้า แล้วก็ในห้องครัวนะครับจะมาจากตรงนี้ ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับก็ยุงเยอะกันยุงนะครับ ไม่ได้ใส่ซอฟเฟลมา ไม่ได้ทา ยากันยุงนะครับวันนี้ ตรงนี้จะเป็นเต้ารับเครื่องซักผ้านะครับ ครับผมทีนี้ เราจะทำการเจาะบล็อกนะครับเพื่อใส่ connector นะ อ่านี่นะครับวัด กะระยะนะครับเอา clamp เนี่ยมาทาบตรงนี้นะครับ ในตำแหน่ง ที่เราจะเอาเข้านะครับเนี่ย ได้ขอบมาละพอได้ขอบมาแล้วนะครับก็เอาตัวนี้นะครับนี่นะ นะครับ ตัว connector นี่แหละครับผม นะ ถอดเป็นเกลียวออกมานะครับแล้วเราก็หา center นะครับกะเอานะครับนิดหน่อยนะครับนี่นะ ตำแหน่ง center แบบนี้ นะครับเมื่อได้ตำแหน่ง center แล้วจะใช้ดอก hole saw นะครับดอก hole saw สำหรับ connector สี่หุนเนี่ยผมใช้ขนาดเบอร์ยี่สิบแปดนะครับมันจะพอดีเลยนะครับผม โอเคนะก็เจาะเลย ในลักษณะนี้นะ นี่ นะครับ เบอร์ยี่สิบแปดนะครับผม ใส่เข้าไป เนี่ยก็เอา connector ใส่เข้าไปขันเข้าไปเลยนะครับเนี่ยก็จะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมง่ายๆนะครับ ไม่ซับซ้อน เสร็จเรียบร้อยนะครับประมาณนี้ ก็ตรงนี้นะครับในการติดตั้งบล็อกของเต้ารับเครื่องซักผ้านะครับ ก็จะจ้ำไปในห้องครัวด้วยนะครับ เราก็กะเอาประมาณนี้นะครับนี่เผื่อ connector แล้วก็ เผื่อท่อเข้าตรงนี้ mark เลยนะครับมันจะมีรู mark อยู่แล้วนะครับ ตำแหน่งตรงนี้จะเจาะทะลุไปด้านด้านโน้นนะครับเพื่อ ล่อนสายไปนะครับเพื่อจ้ำสำหรับบล็อก ฝั่งโน้นนะครับผม mark แล้วก็เจาะเลยนะครับ ตรงนี้มันขอบเป็นขอบผนังปูนต้องค่อยๆเจาะนะไม่งั้นมันอาจจะแตกด้านบนได้นะครับก็ตรงนี้เจาะทะลุนะครับผมก็สำหรับเจาะทะลุก็อาจจะต้องเอ่อเปลี่ยนดอกนะครับเป็นดอกที่ขนาดใหญ่นะครับสำหรับล่อนสายไปฝั่งโน้นนะ ครับมันเป็นดอกโรตารี่อยู่แล้วนะครับตรงนี้ ก็สำหรับการเจาะเนี่ยดอกใหญ่ๆแบบนี้นะครับอย่าเพิ่งเจาะทะลุไปสองด้านนะครับเพราะว่าฝั่งโน้นมันจะกระเทาะนะครับเพราะฉะนั้นให้วัดตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้สิบแปด นะครับ ตรงนี้เจ็ดเซน สิบแปดเซนกับเจ็ดเซนเราก็มาวัด ตรงนี้นะครับ เราก็วัดจากตรงนี้มาสิบแปดนะครับประมาณสิบแปดนี่ นะครับสิบแปดแล้วลงมาตรงนี้เจ็ดนี่เจ็ดเซน แล้วก็เจาะฝั่งนี้ทะลุเข้าหากันนะครับ มันจะได้ไม่กระเทาะนะครับไม่งั้นตรงนี้อาจจะเป็นแผลกว้างนะครับผม นี่ ร้อยนะครับ ก็ใส่พุกเข้าไปเลยนะครับเบอร์เจ็ดนะครับพุกเบอร์เจ็ด มันจะพอดี ฝั่งโน้นด้วยครับผม โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับบล็อกนี้เรายึดเลยนะครับนี่ ตำแหน่งนี้นะครับยึดเลย เรียบร้อยครับสำหรับบล็อกนี้นะ เดี๋ยวเราจะเดินท่อเลยนะครับนี่นะ ทำจากตรงนี้ ไปด้านบน ไปหาจุดกล่องพักสายตรงโน้นนะครับแยกมา สายไฟที่ใช้นะผมซื้อสีน้ำตาลเป็นสายลายสีฟ้าเนี่ยเป็นสายนิวทรัลนะครับ แล้วก็สายสีเขียวคาดเหลืองเนี่ยเป็นสายกราวนะครับนี่ ก็เดี๋ยวเราคลี่สายเลยนะครับแกะสาย เพื่อจะร้อยท่อเดินไปยังตรงนั้นเลยนะครับ เป็นสาย ที เอช ดับเบิลยู เบอร์ สองจุดห้า นะครับผม ครับผมเมื่อเราทำการคลี่สายเรียบร้อยนะครับ สายตรงนี้นะสามเส้นนะ ลายนิวตันแล้วก็กราวนะครับ นี่ ก็ใช้เทปพันสายนะครับ พันปลายไว้ทั้งสามเส้นเพื่อสอดท่อนะครับผม คือตรงนี้มันท่อสี่หุ่นนะครับสำหรับสายสายไฟสามเส้นนี่คือสบายมากนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ฟิตเทปก็ได้ นะครับทำแบบ พื้นๆไปเลยนี่ แค่นี้นะครับ นี่ ก็สอดท่อเลยนะครับ สามเส้นนะครับ ก็ความยาวแค่สี่เมตรนะครับ ทำสายให้มันตรงๆแล้วก็สอดเข้าไป นี่ แต่ถ้าจำนวนสายเยอะๆนะครับอาจจะต้องมีฟิตเทปหรือไม่ก็ บางคนอาจจะใช้ลวดนะครับ ถ้าถ้าไม่มีฟิตเทปนะใช้ลวด นะครับสำหรับดึงปลายเนี่ยโผล่แล้วนะครับตรงนี้ง่ายๆเลยนะครับ นะโผล่ตรงปลายแล้วนะครับสำหรับตรงนี้นะผมจะเอาท่อตรงนี้สอดไว้นะครับ ด้านบนก่อนนะครับ เนี่ย นะครับสอดไว้ ข้างบนเลยนะครับเราเส้นที่ยาวๆเนี่ย นะครับนี่ นี่ สอดสอดไว้ ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนั่นแหละการสอดสายเนี่ยจะฝั่งไหนก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นผมก็จะดึงสายไฟนะครับ ไปให้สุดตรงโน้นเลย ไปทางต้นทางตรงโน้นนะครับนั่นนะ ก็เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับ วัดนะครับขนาดระยะของท่ออ่อนนะครับเพื่อจะสอดท่อตรงนี้นี่ท่อตรงนี้เราก็ ครับประมาณนี้นะวัดระยะ ทั้งสองเส้นเลยนะครับนี่ ฝากไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้ก็สอดสายไฟมาเลยนะครับ สายท่ออ่อนมาก่อนนะครับนี่นะ นี่ ท่ออ่อนนี้ใช้สามหุ่นนะครับ เราต้องการระยะให้ถึงตรงตำแหน่งนี้ด้วยนะครับเอาให้ใกล้ที่สุด ใกล้เคียงที่สุดนะครับ นี่ครับ ระยะสายไฟ เผื่อไว้ก่อนนิดหน่อยนะครับ มันเป็นวิธีที่ สามารถทำเองได้นะครับสำหรับการเดินสายในลักษณะนี้นะแต่ถ้า รับเหมาเป็นงานใหญ่ๆนะครับก็จะต้องเดินระบบท่อ ตรงนั้นจะใช้อุปกรณ์เยอะมีกล่องต่อสายมีฟิตเทปนะครับในการ ต่อจ้ำอะไรต่างๆนะครับนี่ จุดต่อสายนี่จะต้อง เขาจะเดินท่อไว้ก่อนร้อยสายทีหลังนะแต่ละตรงเนี้ย เราไปพร้อมกันเลยนะครับนี่ โอเคทีนี้ นะครับ ท่อนะครับ จะใช้วิธีการดัดท่อก็ได้นะครับ ถ้าดัดท่อนี่คือเนี่ย นะครับจะต้อง ใช้แก๊สนะครับ หรือใช้ blower เป่าลมก็ได้นะครับสำหรับในการเดินท่อ นี่ นะครับ ใส่ท่ออ่อนมาตรงนี้ละทีนี้ก็ตัดท่ออ่อนเข้าโค้งนะครับวัดระยะเดิน ใส่ท่ออ่อนนะครับ ดันเข้าแคมป์เลยนะครับนี่ ใส่ท่ออ่อนนะครับ นี่เข้าไปแล้วนะครับ ก็สำหรับตำแหน่งตรงนี้นะ ตรงนี้มันเป็น connector สี่หุ่นนะครับเราจะต้องตัดท่อมาสวมด้วยนะครับ สำหรับในการเสียบ ท่ออ่อนได้พอดีนะครับ ก็สอดสายเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็แกะออกก่อนก็ได้นะครับถ้ามันใส่ยาก ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่ นะครับ ก็ตรงนี้เหลือเฟือนะครับ สำหรับสายที่ต่ออาจจะสั้นกว่านี้อีกหน่อยก็ได้นะครับประมาณนี้แต่นี้ผมกะไว้ประมาณนี้ก็โอเคละ เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรครับผมก็สำหรับตำแหน่งนี้นะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับดันเข้าไปเลยนะครับ นี่ นี่ สวมเข้าไป นะครับ นี้ก็ใช้ท่ออ่อนแล้วครับผมเหมือนเดิมใช้ท่ออ่อนนะครับ เราก็สอดสายเข้าไปในในกล่องเลยนะครับ สายไฟนี่ผมก็เผื่อไว้หน่อยนะไว้ยาวหน่อยนะครับเนี่ยนะ ยาวเกินไปหน่อยนึงนะครับเนี่ยนะแต่ก็ยังดีกว่ามันไม่ถึงนะ ถ้ามันไม่ถึงนี่จะลำบากนะครับผม อันนี้ก็เกินไปหน่อยนะครับก็ต้องตัด ตัดท่อมาเสร็จแล้วนะครับ อ่า ทีนี้ก็วัดระยะท่ออ่อนนะครับ ท่ออ่อนนี่คือไม่ต้องวัดเป๊ะๆก็ได้นะครับให้มันโผล่ เข้าไปสอดเข้าไปในท่อป้องกันไม่ให้หลุดด้วยนะครับนี่ ก็สำหรับนี่ก็สอดท่อเลยนะครับผมสอดท่อนี้ก่อนนะครับเพื่อเดินไปยัง บล็อกต่อสายตรงนู้นนะครับ สอดท่อนี้ไปรอนะครับจากนั้นก็ใส่ท่ออ่อนเลยนะครับนะ มันจะใส่เสร็จทีละฝั่งไปเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ก็ท่อเส้นนี้มาเลยนะครับร้อยท่อเส้นนี้เลยนะครับเอ่อท่อนี้มันจะมีตัวหนังสือนะครับให้เราตัวหนังสือเข้าด้านในก็ได้ครับจะได้ไม่เห็นลาย จะได้เป็นสีขาว เนื้อเดียวกันไปเลย นี่ นี่นะครับสอดเข้าไปเลย นะ สายตรงนี้ก็เพียงพออยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็กะเอา นี่ นี่ เลยนะครับ อ่ะ ตำแหน่งนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เหลือแต่มุมนี้ สำหรับมุมนี้ก็วัดท่ออ่อนนะครับ คือใช้ท่ออ่อนนี่มันจะง่ายนะครับ ไม่ต้องดัดท่อเดินภายในบ้านของเรานะครับไม่เป็นไร นะครับ แต่ไม่ควรเอาไปใช้ในกลางแจ้งกลางแดดเพราะว่ามันจะกรอบนะครับทีนี้สายตรงนี้เราก็ตัดเลยนะครับวัดระยะให้ถึงบล็อก นี่ตรงนี้เองนะครับ ก็วัดระยะท่อจากตรงนี้มาถึงกล่องนะครับนี่โผล่ไปหน่อยนึงนะครับประมาณนี้ นะครับ ผม ตัดท่อมาแล้วนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสอง สอดสายนะครับ สอดสายเสร็จปุ๊บก็เอาสายท่ออ่อนแบบนี้ นี่ นะครับ ต่อแคมเข้าไปเลยนะครับใส่แคม นี้ นี่ อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ใส่ท่ออ่อนเข้าไป นี่ สำหรับบล็อกเครื่องซักผ้า ประมาณนี้ นะครับนี่ ไปจนถึงจุดต่อตรงนี้ ไปเข้าตู้คอน sumer ด้านในเท่านั้นเอง ด้านนอกเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่จ้ำสาย ครับก็เหลือจากจุดนี้นะครับ เดินสายเดินท่อนะครับมาเข้าตู้คอน sumer สำหรับ พื้นตรงนี้นะครับสังเกตว่าพื้นเนี่ยเขาทำสีไว้นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้บันไดตัวบันไดนะครับผมรองกระดาษหรือรองผ้าไว้ด้วยนะครับไม่งั้นเวลาเราขึ้นบันไดเนี่ยเวลามีอัดสีตรงนี้พื้นเขาอาจจะเสียหายหรือมีรอยถลอกได้นะครับ ต้องรองพื้นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ อ่ะผมเริ่มจาก จุดกลางนั่นเลยนะครับจุด center นั่นเลย ท่ออ่อนก่อนเลยนะครับ อ่ะ เนี่ย นะครับ จากนั้นก็ วัดระยะท่อนะครับนี่วัดระยะท่อให้พอดี วัดเป็นประมาณนี้นะครับ ร้อยท่อเข้าไปเลยสายไฟนะครับ คือถ้า ใครอยากทำต่อเติมเพิ่มเติมที่บ้านของเรา นะครับก็สามารถทำได้ วิธีตรงนี้ก็เป็นแนวทางเบื้องต้นนะครับ สามารถดัดแปลง หรือ ใช้วิธีอื่นก็ได้นะครับมันไม่จำเป็นต้องแบบนี้เสมอไป นะครับขึ้นอยู่กับความถนัด ของแต่ละคน ระยะตรงนี้มาถึงตรงนี้นะผมก็กะสายไว้นะครับนี่โอเคละประมาณนี้ได้อยู่ ร้อยท่ออ่อนตรงนี้ไปเลยนะครับสอดไปข้างนอกเลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดึงสายข้างนอกนะครับ ใส่แคมเลยนะครับ นี่ อ่ะ ส่วนท่อตรงนี้นะครับ ร้อยท่อเลยนะครับวิธีการตรงนี้ก็สามารถนำไปใช้ต่อเติมที่บ้านเองได้นะครับ เพิ่มจุดไฟฟ้า หรือจะรับเหมางานเล็กๆก็ได้ ค่อยๆทำไปฝึกฝีมือไปนะครับ นี่ ยึดติดเลยนะครับ อ่ะ มันเสร็จแล้วนะครับผมนี่ นี่ ระยะท่อนะครับผม เราก็ดัดให้มันได้ฉากนิดนึงนะครับ อ่ะประมาณนี้ นี่ เรียบร้อยนะครับ สำหรับการเดินท่อร้อยสายไฟไปตรงจุดเต้ารับเครื่องซักผ้าแล้วก็ห้องครัว รวมถึงห้องเก็บของ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเหลือแต่จ้ำสายไฟเท่านั้นเองนะครับผมโอเค เทส ก็เมื่อเราจ้ำ จุดต่อสายตรงนี้แยกมานะครับ ตรงถึงบล็อกจุดเสียบของเครื่องซักผ้านะครับ อ่าก็มาลงตรงนี้นะครับการต่อจ้ำก็เหมือนกันนะครับก็จะมีสายไฟมาสามเส้นนะครับลาย neutral ground นี่เราเราก็ต่อจ้ำเข้าเลยครับในตำแหน่งของปลั๊กกาวนะครับคือตรงนี้เป็นปลั๊กกาวเดี่ยวนะนี่ก็ จะต่อจ้ำตามตำแหน่งเลยลายเข้าลาย neutral เข้า neutral นะครับกาวก็เข้ากาวแล้วก็จะมีสายไฟนะอีกสามเส้นที่ต่อจ้ำไปบล็อกฝั่งโน้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม